ช่วงนี้ครับเรามาดูเรื่องราวฟุตบอลทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับไปดูความพร้อมครับในการบุกไปเยือนศรีลังกาที่จะเตะกันในวันพรุ่งนี้นะครับล่าสุดครับทีมชาติไทยของเราก็เดินทางไปถึงศรีลังกาแล้ว แล้วก็ลงฝึกซ้อมในทันทีเลยครับ อัปเดตความพร้อมนะครับความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทยครับชุดใหญ่ที่ออกเดินทางสู่ประเทศศรีลังกา เพื่อทำการแข่งขันนะครับในฟุตบอลเอเชี่ยนคัพรอบคัดเลือกกลุ่ม D matchday ที่ 5 ครับล่าสุดครับเมื่อวานที่ผ่านมาครับแอนโทนีฮัสซันกุนซือทีมชาติไทยนะครับได้นำนักเตะลงฝึกซ้อม session แรกทันทีครับที่คารานิยาสปอร์ตคอมเพล็กซ์นะครับ ก่อนการฝึกซ้อมครับเบนจามินเดวิดครับกองกลางจากสโมสรอุทัยธานี FC ครับให้สัมภาษณ์บอกว่าทุกคนมีความล้าจากการเดินทาง แต่เราก็ต้องโฟกัสเกมนี้ให้มากที่สุด เพื่อเตรียมทีมให้พร้อมในเกมนี้ การทำงานกับโค้ชฮัสซันเนี่ยทุกคนพยายามเรียนรู้จากโค้ชในเรื่องของแท็กติกนะครับ ส่วนการทำงานกับนักเตะรุ่นพี่ทุกคนก็พูดภาษาอังกฤษได้ดี ก็พยายามสื่อสารตลอดทำงานร่วมกัน ส่วนเรื่องตำแหน่งของผมก็พยายามจะเรียนรู้ที่ผ่านมา เราได้ดูการเล่นของศรีลังกาแล้ว พวกเขาตัวใหญ่และเน้นการออกบอลยาว เราต้องพยายามศึกษาเพื่อรับมือกับพวกเขา เป้าหมายของพวกเราคือการทำให้ดีที่สุดและคว้าชัยชนะมาครองให้ได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งนักเตะครับที่ถูกเรียกตัวติดทีมในนัดนี้ครับก็คือวาลิชชูทองครับแบ็คขวาจากสโมสร BG ปทุมนะครับให้สัมภาษณ์บอกว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งนี้ ผมเคยร่วมงานกับโค้ชฮัสซันมาแล้วที่ BG เรื่องการปรับตัวก็ไม่น่ามีปัญหา ส่วนเรื่องที่ต้องปรับเนี่ยน่าจะเป็นการปรับตัวเข้าหารุ่นพี่มากกว่า พวกพี่ๆก็ให้คำแนะนำที่ดีช่วยเหลือกัน พื้นสนามที่ศรีลังกาค่อนข้างแข็งและหญ้าก็ใบใหญ่ด้วย ก็ต้องปรับตัวกับสนามและสภาพอากาศด้วย ส่วนเรื่องของเวลาที่ต้องเตะเร็วก็ต้องดูกันอีกที อย่างวันนี้สภาพอากาศเนี่ยเหมือนจะมีฝนตก ก็ต้องดูอีกทีว่าอาจจะไม่ร้อนมาก ศรีลังกาชุดนี้มีตัวโอนสัญชาติเยอะ เขามีรูปร่างสูงใหญ่แข็งแกร่งต้องเบียดเอาชนะให้ได้ เกมนี้เป้าหมายก็คือการเอา3แต้มกลับบ้านให้ได้ ก็ฝากแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์ในสนาม รวมถึงติดตามอยู่ทางบ้าน ก็ฝากเชียร์ทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับ ซึ่งทีมชาติไทยนะครับจะทำศึกเอเชี่ยนคัพรอบคัดเลือกนะครับในกลุ่ม D matchday ที่ 5 ครับเจอกับทีมชาติศรีลังกา ทีมอันดับ 193 ของโลกนะครับที่สนามโคลัมโบเลสคอร์ตสเตเดียมครับกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกา ในวันพรุ่งนี้นะครับ 18 พฤศจิกายน เวลา 17:15 น.ตามเวลาประเทศไทยครับ
ก็ถือว่าเป็นเกมชี้ชะตานะคะสำหรับศึกที่เราบุกไปเยือนศรีลังกานะคะ ต้องการชัยชนะต้องการ
ครับ
3 คะแนนให้ได้นะคะ เพื่อผ่านเข้าไปศึกเอเชียนคัพ
ใช่
2027 รอบสุดท้ายค่ะ
ที่ศรีลังกาเนี่ยเวลาเรียกว่าเร็วกว่าเราช้ากว่าเรานะช้ากว่าเรา2 ชั่วโมงก็เตะประมาณบ่าย 3ที่ศรีลังกาแล้วหลายคนก็คาดการณ์ว่าอาจจะมีฝนตกลงมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องวางแผนรับมือกับพื้นสนามให้ดีนะครับ
ค่ะ